หมายเลข 5 ธนากรคุณแก้ว หมายเลข 11 วัชรพงศ์ศรีแก้ว เกงดำถุงเท้าดำนะครับ
นัดแรกเนี่ยแพ้ด้วยกันมาทั้ง2ทีมนะครับ
ประกอบไปด้วยกัปตันทีมหมายเลข 15 จตุรงค์
ม. บูรพากับ ราชภัฏจันทร์เกษมครับส่วนทางฝั่งนี้ครับราชภัฏจันทร์เกษมครับหมายเลข 1ครับพัชรพล
หริภุชัย ดิบผัก ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 2 อภิชาติประสานศักดิ์ผู้ตัดสินที่ 4
วงเครือ หมายเลข 5ศิวกรพรหมเมตตา ผู้สินให้สัญญาณ เริ่มเกมครับ ที่สนามมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับม.บูรพาครับอยู่ในชุดสีเหลืองเกงดำครับส่วนทางด้าน ราชภัฏจันทร์เกษมครับอยู่ในชุดสีเทา เปิดข้ามไปก็ล้นไปเลยครับจะเปิดให้กับทางด้านเอกสยามครับเมื่อสักครู่ มองว่าถึงก่อนพุทธศิลป์ เลยเป่าฟาวให้กับม.บูรพานะครับ เล่นมาแล้วตวัดเลยโอ้โหเต็มขาแล้วซ้ำอีกทีโอ้วืดครับแล้วอีกทีหนึ่งได้ไหมไม่ได้โอ้โหธีรเทพจันทงครับพลาดโอกาสไป โอ้จังหวะแรกเนี่ยชนคานครับแล้วอีกทีหนึ่งเนี่ย หวดไม่โดนบอลเลยครับ โอ้ดูครับตวัดจริงตรงนี้ของสุริยาแก้วกระหันครับ ชนคาแล้วโอ้โหหวดเต็มๆไม่โดนบอลครับ ทางธีรเทพจันทง ดูครับพักอกแล้วตวัดเลยครับตรงนี้เนี่ยหมดสิทธิ์เซฟแล้วแต่ชนคานครับโอ้แล้วซ้ำจ่อๆไม่โดนธีรเทพครับไม่ได้สกอร์ขึ้นนำครับตักมาในสนามก็เซฟอีกทีนึงครับตวัดอีกทีนึงก็เด่น 1-0 เลยครับโอมาเลยครับ ประตูขึ้นนำของทางฝั่งม.บูรพาแล้วได้ประตูจากคนนี้ครับธีรเทพจันทงแก้ตัวได้ครับ
และผู้ทำประตูแรกให้กับทางมหาวิทยาลัยบูรพา
โอ้แล้วออกมาดีใจกับทางด้านเฮดโค้ชวุฒิไกรเลยครับ
ผู้เล่นหมายเลข 14 ธีรเทพจันทก
โอ้ดูครับออกมาปัดจังหวะแรกครับ แล้วเลือกเปิดกลับมาได้สะบัดทีแรกเนี่ยต้องปัดอีกทีหนึ่งครับโอ้ก็ต้องชมผู้รักษาประตูอย่างทางด้านพัชรพลวงเครือด้วยนะครับ โอ้ลูกนี้เนี่ย 2-3 เซฟครับ เซฟแรกครับแล้วเซฟที่2เนี่ยไม่ไหวครับ แต่ว่าไม่ใช่เย้าเยือนแบบไปบ้านใครบ้านมันนี่ไม่ใช่แต่ตรงนี้เรียบร้อยครับ 1-1 ครับโอ้โหเอาครับ ราชภัฏจันทร์เกษมตามตีเสมอได้สำเร็จครับแล้วครึ่งชั่วโมงพอดีเลยครับจากทางด้านสมพศมาดีนะครับ นี่เปิดมาแล้วได้ขึ้นเทสมภพครับโอ้โหแล้ว
และผู้ทำประตู ให้กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ
พยายามจะคืนตรงนี้นะไม่ได้สกัดไม่ทันครับ
จันทร์เกษมนะครับผู้เล่นหมายเลข 21 เอกสยามเพชรประโคน
โอ้แล้วเปิดเตะมุมมาเนี่ยโค้งเข้าหัวสมภพเลยครับคนเดียวแล้วเก่งคอรอมงเสียใต้คานเข้าไปครับโอ้โห ลูกยิงตีลังกานะครับลูกเปิดตีลังไก่ แอดภาคเป็นภาษาสเปนหน่อยนะครับ โอ้ยากครับไม่ได้ครับเมื่อกี้แอบคิดนิดนึงแต่ว่าไม่น่าได้นะครับ พี่มีอนาคตนะครับบรรยาย entertain ครับบรรยาย EPL ได้เลยขอบคุณมากนะครับ อนาคตพี่มองง่ายๆเลยนะครับหลับตาครับก็จะเห็นอนาคตแล้วนะครับ นี่ครับแอบหล่อลื่นใช่ครับเมื่อสักครู่ครับแล้วดูตรงนี้ก่อนครับย้อนมา คืนมาแล้วลองยิงไกลโอ้โหบอลมาติดซ้ายออกไปครับ ก็วางขึ้นมาครับ แล้วดูครับตำแหน่งของอิทธิพัฒน์ครับ ขอเลยครับบริเวณหัวกะโหลกแล้ววิ่งมาใส่ลูกนี้โอ้โห เปิดเข้ามาด้านในแล้วสะบัดตรงนี้แล้วตามมาซ้ำก็ไม่ได้
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก 2 นาทีครับ
เปิดกลับมาเคลียร์ได้ครับ เราจะย้อนนะครับขึ้นมาทางเอกสยามความเร็วมีแล้วครับข้างใน มีทำทางไปอยู่แล้วข้างในครับแล้วเอกสยามแตะหลบมา มีรออยู่สองแล้วเปิดมาตัวไกลสุดโอ้โห โอ้โหพัฒโดนครับ โอ้ยืนคนเดียวแล้วโอ้โหไม่ใช่พัฒโดนครับเป็นทางด้านสุทธิพงศ์ครับ ทุ่มมาข้างหน้าครับให้ เพื่อนเล่นนะครับแล้วไปยาวครับ ชกบอลไปได้แล้วผู้สิน เป่าจบครึ่งแรกครับที่สนามมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับเป็น
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับทางมหาวิทยาลัยบูรพาและมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับก็เสมอกันอยู่ 1
ทางด้านม. บูรพากับ ราชภัฏจันทรเกษมครับยังเสมอกันอยู่ 1-1 ครับออกมา เปิดยัดมาลิดเรียก็ยังทิ้งตัวขวางไว้ หมอบูรพามองด้านหน้าเลยครับทิ้งมามีทางธีรเทพจันทงขออยู่แต่ปล่อยเพื่อนเล่นครับสุริยาแก้วกระหันให้มาธีรเทพลองยิงดูก็ต้องปัดครับโอ้โหทิ้งตัวเซฟไว้เลยครับ ทางพัชรพงศ์ ดึงจังหวะแล้วธีรเทพด้วยขวาครับยัดไปที่เสาแรก จะไป ไกลได้ขนาดไหนครับเกมลุกลูกนี้แล้ว มีลื่นลงไป เปิดทิ้งมาครับ ยังได้บุกต่อครับมาบุรพาฝากกันสั้นๆเคาะขึ้นกลับมา ฝากจบเรื่องแล้วครับมานพ คืนไปที่ธัญพัฒน์ เปิดยาวมาลุ้นด้านในอีกทีในสะบัดแล้วโห super save ครับพัชรพล เปิดเข้ามาแล้วโอ้โหมงลูกนี้เนี่ยถือว่าดีแล้วนะครับ โอ้โหและตรงนี้สุดท้ายในกรอบไปโอ้โห แนวรับไปพลาดกันอะไรครับทางม.บูรพาครับ ดูครับ ไหลมาให้แล้วเปิดมาช่องนี้เนี่ยโอ้โหผู้รักษาประตูออกมาแล้ว สกัดไปโดนลูกบอลเข้าอีกทีนึงครับ ก็เปิดยัดเข้ามาแล้วสกัดลูกนี้โอ้โหโอนโกครับ
เป็นทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับได้ประตูขึ้นนำ
ดูครับ
มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ
ไหลต่อแล้ว
2-1นะครับจากการทำเข้าประตูตัวเองครับ
ต้องดูว่าโดนใครครับโอ้โหโดนพวกเดียวกันเองครับ
ของหมายเลข 5ธนกรทับแก้วนะครับ
ไปโดนทาง ธนกรนะครับชอบคนภาคผมก็ชอบคุณเหมือนกันนะครับ ผมชอบทุกคนนะครับผมเริ่มไม่ชอบตัวเองแล้วครับตอนนี้หม่งมา เคลียร์ไม่ขาดมอบูรพาในเกาะวิ่งไปยิงไกลโอ้โห super save ครับพัชรพงศ์ โอ้แล้วดูครับไซตามะยิงครับณัฐนันดีดแล้วโอ้โหเข้ามุมแล้วแต่ วันนี้มั่นใจอะไรครับพัชรพล ลงมาแทนทางหมายเลข3นะครับ ธัญพัฒน์เปียงใจ ล้อมาครับด้านข้างวัชรพลเปิดตัดเข้ามาแล้วโล่งๆคนเดียวแบบนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห2-2ครับกลับมาเท่ากันแล้วครับม.บูรพากับราชภัฏจันทร์เกษมครับ โอ้โหแล้วยิงดีจริงๆครับลูกนี้ครับทางหมายเลข12ครับคณิตศรราวิไลครับ คนเดียวโล่งๆแบบนี้เนี่ย
มหาวิทยาลัยบูรพานะครับได้
ดูครับเลาะมาแล้ว
สกอร์รวมตอนนี้เป็น
วัชรพลเลยครับเปิดมาเลี่ยนๆแล้ว
มหา วิทยาลัยบูรพา2 มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม 2นะครับ
วิ่งมาจากนอกเฟรมเลยครับคณิตศร ตรงกลางพลิกได้ครับมานพเห็นด้านข้างได้เอาแล้วโดนดึงนิดดึงตรงนี้ก็ต้องให้อะไรครับแล้วผู้ตัดสินให้ได้เปรียบครับไหลมาแล้วเลือกตรงนี้จับหนึ่งจังหวะแล้วยิงของชาญศักดิ์ติดเซฟครับโอ้โหแกเซฟเยอะขนาดนี้เนี่ยความจำเครื่องเต็มหรือยังครับพัชรพล โอ้โหไม่น่าเชื่อครับทางชาญศักดิ์แกก็ ดึงจนแบบน่าจะชัวร์ที่สุดแล้วครับโอ้โหแต่ พัชรพลครับบินไปปัดกับลูกเนี้ย พาราดอนเหล่าพรมครับ เปิดโค้งๆเข้ามาด้านไหนได้สะบัดโก้ แซงอีกรอบครับ3-2ครับ ราชภัฏจันทร์เกษมแล้วสาใจเลยครับโอ้โหแล้วเป็นหมายเลข7นะครับทางด้านพีรวัตรแสงสีครับ โอ้เพิ่งลงมาแล้วทำได้ครับ
ก็ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ
ดูครับ
ได้ประตูขึ้นนำนะครับจากผู้เล่นหมายเลข7นะครับ
มงจ่อๆแบบนี้ครับพีรวัตร
พีรวัฒน์แสงสีนะครับ
อู่เปิดไปเนี่ยแอสซิสเลยนะครับพาราดอน
ตอนนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม3 มหาวิทยาลัยบูรพา 2
เปิดไปกดดันแล้วโอ้โหโฉบถึงก่อนครับ ไหลมาครับให้ ธนากร ออกมา ดึงหลบเข้าด้านในครับแล้วแทงต่อ หนึ่งจังหวะแล้วเปิดโค้งไปเสาไกลแบบนี้ก็โอ้โห 3-3 ครับ โอ้โหไม่ยอมจริงๆครับเกมนี้ ดูครับคายบอลมาแล้ว เปิดโค้งไปเนี่ยโอ้โหคนเดียวครับ
สุริยาแก้วกหัน
ดูครับเปิดของทางด้าน วัชรพลนะครับแล้วจบสุดสวยของสุริยาครับ นี่ครับดีดมาให้แล้ว ยืนคนเดียวเลยนะครับตรงนั้นครับไม่มีใครประกบครับ วางข้ามมาก็ ไม่มีอะไรครับ แล้วจิ้มบอลหนีมาก่อนครับอิทธิพัฒน์สุขใส คือหลังไปเลยครับพชรพลบอมทิ้งขึ้นหน้ามาย้ำที่เดิมเลยครับทาง ฝั่งขวาอ๋อแล้วไปเสียตรงนี้ก็ต้องตัดเลยครับแล้วใบเหลืองมาแน่ๆเลยครับ ทางกเชนทรช่วยยกนะครับ จังหวะเบรกเกมใส่ชาญศักดิ์จันอ้ายแล้วโดนแดงเลยครับ เหลือ10คนนะครับทางราชภัฏเกษมครับ นี่จังหวะแย่แล้ว ให้มา พลิกได้ครับ หน้ากรอบเปิดตักเข้ามาแล้วชาญศักดิ์ขออยู่ตรงนี้แล้วสกีตรงนี้โอ้ super save ครับแล้วเคลียร์ที่อีกทีหนึ่งโอ้โหซูเปอร์ควักเลยครับทางพชรพล แล้วสไลด์ดักไว้ตรงนี้ผู้ตัดสินบอกให้ลุกขึ้นมาครับไม่ให้ฟาวล์ครับ และเป่าจบเกมเป็น3-3แบ่งแต้มกันไปครับคู่นี้ครับโอ้โห MVP ต้องคนนี้เลยครับทาง
หมดเวลาการแข่งขันนะครับทางมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ
พชรพลครับ
ก็เสมอกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับไปด้วยสกอร์
ดูครับจังหวะสุดท้ายในแกควักจากเส้นเลยครับ
3-3นะครับ ก่อนอื่นก็ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับเล่นกันได้อย่างสนุกสุดมันเลยครับ
จบเกมครับนัดที่ 2 ของกลุ่ม C ครับเสมอกันไปครับโอ้เป็นเกมที่สนุกสุดมันมากๆครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายครับ
ก็ก่อนอื่นสนามรัตนบัณฑิตนะครับขอขอบคุณทาง
3-3ครับ ผัดกันนำผัดกันตามสุดท้ายแบ่งแต้มครับ
ช้างอยู่แชมเปี้ยนคัพนะครับ 2025นะครับ
ม. บูรพากับราชภัฏจันทร์เกษมครับ
ที่ได้มา